นี่ร้านเจริญสังขยานะฮะ ก็ร้านนี้อยู่ชั้นสามนะ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ก็วันนี้เดี๋ยว มาดูกันว่า เจริญสังขยาเขามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นสังขยาหน้าต่างๆนะฮะ นี่จะสั่งไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะได้รู้ว่าว่าอันไหน สังขยาอะไรบ้าง ดูจากคร่าวๆตรงนี้ก็มีอยู่สิบอย่างนะฮะ อันนี้ชุด Family Set นะฮะ <coughs> ก็จะมีแปดชิ้น ก็มีสังขยามาให้เลือก คือสังขยาเราเข้ามาให้แบบเป็นแบบนี้เลย เราไม่ต้องไปเลือกเลยว่าเราจะเอาหน้าไหนหน้าไหน โอเคเนาะ ก็โอเคมาแล้วนะฮะ อันนี้เขาก็จะให้สังขยามาเป็นแบบ เซตใหญ่เลยนะฮะ สังขยาเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย ก็ไม่รู้เนาะว่ามันรสชาติอะไรบ้าง เดี๋ยวเยลองชิมให้กินดูก็แล้วกัน เดี๋ยวขอดูแบบสีอันนี้ก่อนมีน้ำเงินนี่นะ อันนี้นะ ก็เป็นสังขยา แล้วก็ สีมันก็ แตกต่างกันแต่ว่ารสชาติก็น่าจะใกล้เคียงกัน มา มาลองกินกันเนาะ นี่เดี๋ยวเฮียแบ่งเป็นชิ้นๆก่อนนะ จะได้มาลองทุกๆหน้าว่าหน้าตาแต่ละอัน มาเจริญสังขยาก็ นี่ลองทาแบบอันนี้เป็นแบบ สีขาวนะ ก็เป็นสังขยาแต่ว่า กลิ่นเหมือนนม อันนี้ลองแบบนี้เฮียดูแล้วน่าจะเป็น ชาไทยนะ อืม ชาไทย
ขยับมาอีกก็ได้ค่ะ
สังขยาก็อร่อย อันนี้แบบสีเขียวเนาะสีเขียว
มันน่าจะเป็น
ก็ รสชาติคล้ายกันหมดเลย สามสี ทีแรกนะเฮียก็นึกว่าจะมีแบบเปรี้ยวบ้าง มีกลิ่นนู้นกลิ่นนี้แต่ไม่ไม่อ่ะ ก็ กลิ่นเดียวกันเลย โอ้โอ้ อันนี้เปลี่ยน อันนี้เหมือน เหมือนโยเกิร์ต อืม เหมือนปูนี่เหมือนโยเกิร์ต
แต่ว่ากิน
ขนมปังก็อร่อยอ่ะ โอ้ต้องมั่นใจมากผมควรนะมาขายบนห้างแล้วก็ เซ็นทรัลด้วย ก็ที่นี่ราคาก็ไม่ธรรมดา
ไปเราอ่ะเป็นหัวหมู
อันนี้ สีแบบ
เออ แต่
ฟ้านะ ฟ้า
ก็อร่อย
ชอบชอบ สีชมพูมากกว่า อร่อย มีเหมือนท็อปปิ้งที่เขาวางมาข้างหน้านะเป็นแผ่นบางๆเนี่ยกรอบๆ ก้อนแผ่นแป้ง แป้ง โอเคเนาะ